สวัสดีค่ะ วันนี้น้อง Bure มยุรานะคะ มาร้องเพลงแก้วรอพี่ให้ฟังนะคะ หลังจากที่พยายามร้องแล้วร้องอีกร้องแล้วร้องอีกนะคะ วันนี้ก็ จะพยายามร้องให้ดีที่สุดแล้วกันนะคะ พี่จางพี่ สัญญาปีนี้ แล้วไม่มาแต่ง ค่าสินสอดก็ไม่แพง หรือพี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป พี่จางพี่ แถวย่านบ้านนี้ เขาว่าแก้วได้ ไม่ขันหมาก แล้วหรือไร แก้วแสนอับอาย เมื่อถูกหญิงชาย ประจาน ปีนี้ข้าวไม่ดีแก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน จะรออีกปี คราวนี้คงอีกไม่นาน ใจ ไว้วัน กลัวพี่หลอกลวง พี่จาง พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควง พี่อย่าหลอกลวง จงรีบมา แต่งงาน ขอบคุณค่ะ สำหรับเพลงของน้อง Bure เองนะคะ ก็ตอนนี้ก็ดำเนินการไปได้ 70% แล้วนะคะ อีกไม่นานก็คงจะออกมาเร็วนี้นะคะ